สวัสดีครับ ขณะนี้มาอยู่กันในรายการ เกตซูเปอร์แคปนะครับ ตอนนี้ก็เป็น part ที่ 3 นะครับของเกม FIFA Online 3 กันนะครับผม ซึ่งผมจะมาเปิดต่อกันเลยนะครับ ก็ ไอ top 13 ไอ top ปี 13 เนี่ยครับ ไอ top 300 นะครับ ก็เปิดไปได้ใบเดียว ผมไม่อยากจะให้ดูเลยว่าได้ใครกระจอกอยู่แล้วครับผม การอากาศมันต้องคู่กับคนอากาศอยู่แล้วนะครับ มาเรามาต่อจากเดิมกันเลย เปิดอันเดิมนี่แหละ มา ต่อไปผมก็จะเปิด เอาเป็น ปี 10 กันดีกว่าครับ ท็อป 200 นะครับผม มา จำนวน 1 ใบ มา แม่งเก่งเยี่ยวเหนียวหมดเลยไอสัตว์ ต่อไปเป็นปี ท็อป 200 ปี 2009 อีก 1 ใบนะครับผม มา ทุกคนดูดิ ผมเปิดมาทีอะไรแม่งไม่เคยได้อะ นานโคตรแต่ปีละครั้งได้มั้งที่เปิดได้ตัวเป็นล้านล้าน โอ้แม่ง มาเลย ดู การ์ดมันไม่ดีหรือคนมันไม่ดีวะเฮ้ย ต่อกันเลยได้ป่ะ โอ้โห แล้วจะให้ผมเปิดการ์ดอะไรกันอีกวันนี้ มันให้มาตัวละกี่บาทไม่ได้ให้ตัวเป็นล้านล้านเลย ไอ้ มามันต้องพูดพร่ำทำเพลงครับผม การ์ดเวอร์ 200 นะครับเวอร์200 เบส200นะครับ เวอร์ครับเบส200นับนะครับ 1 2 3มา แจ็ควิลแชร์ 50,000ท่านผู้ชมดูดิ ตัวล้านล้านแม่งไม่ให้กูเลย ต่อไปผมจะเปิดนี่นะครับ เวอร์ XL ปี 2013 200 ชื่อ จัดมา มา โอ้โห เด็กหงเด็กหง แม่งเมื่อปีใหม่ล่าสุดนี่มามึงเล่นกูเมาเลยเนี่ยเด็กหงเนี่ย แม่ง มาต่อกันด้วยปี 2010 กันนะครับ ไม่ให้รอช้าทำเพลง จัดมา มันเปิด คนอื่นเขาเปิดกันยังไงวะให้ได้เป็นล้านล้านเนี่ยมาต่อด้วย 2007 ผมอยากได้คริสเตียโนโรนัลโดมาดีเลยครับพี่ครับ ไม่ครับมาเถอะครับจัดมา โอ้โห 2,000 บาท ดูมึงให้กูดิเฮ้ย มึงให้มาได้ไงวะ ต่อไปผมไล่นี่แหละ นี่เลยนะครับ300ชื่อปี 2007 มาจำนวน1ใบ เอาคริสเตียโนโรนัลโดมาเลย มา จะได้ไหมจะได้ไหมขอทีเถอะครับขอที มา โอ้ แม่งหน้าเป็นเอเลี่ยนไอสัตว์ ส้นตีน ปี 2013 นะครับ เบลผมก็โคตรอยากได้เลยคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ย โอ้ย มากันเลยดีฝ่า แล้วทำยังไงดีท่านผู้ชมโอ้โห ใครมีสูตรมีอะไรก็ คอมเมนต์กันมาด้วยนะครับผม ผมอยากได้ตัวเป็นล้านล้านบ้าง ผมอยากจะตีบวกตัวเป็นล้านล้านบ้างมันลุ้นตีบวกมันกันนะ มา โอ้แดนนี่เวส เหลือใบสุดท้ายแล้วนะครับผมปี 2006 50 คนนะครับ50 คน ดูที่มีใครบ้าง ปี โลเซอร์จิโอ รามอส ปูโยโทนี่ มันใครวะอบิดาวชาเบียลองโซ มาเควส ลูซิโอ คิด คาริก ล็อบเบน โคเซ่ มึงจะบอกนะว่าตัวถูกๆนั้นอะ โอ้ย ตติมาแล้วก็ได้มั้งแต่อยากได้คริสเตียโนโรนัลโดว่ะ ผมมีสูตรแล้ว ผมจะกดออกวิรุณนี่ก็อยากได้ แล้วเราก็ค้นหากันนะครับ อ่ะคริสเตียโนโรนัลโดไป รุนนี่ไป โรนัลดินโญ่ไป โอ้โห ตอตติ นะ ตัวล้านๆอยู่ข้างบนหมดเลยนี่หว่า เฮนรี่ อองลี มา แล้วก็ เอโต้เหรอ เอโต้เหรอ มาเปิดกันเลยดีกว่า เทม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  ไม่ได้ลงทุนเหี้ยเลยทำเสียง ไม่กล้าเปิดเลยอะไม่กล้าเปิดเลยอะหนูอยากได้ ให้หนูที่เธอ หลับตาเปิดแม่งเลยนะนับ 1 2 3 3.1 3.2 มา โอ้ย เมสซี่ปี2006ท่านผู้ชมดู 170,600 นะครับ โอ้ย แล้วก็จบกันไปแล้วนะครับผม กับเกม FIFA Online 3 นะครับ กับผมนายแก๊ปนะครับผม ผมก็อายุ30แล้วแหละแล้วแต่จะเรียกอะไรกันเรียกตาแก๊ปแก๊ปอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม ถ้าเกิดชอบนะครับ ก็ถูกใจนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่า อยากจะดูคลิปต่อไปนะครับ ช่วยสนับสนุนผมก็กด Subscribe กันได้นะครับผม ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ